ลงมาเลย สำหรับวันนี้ตลาดเปิดมาเนี่ยก็พุ่งดำลงมาเลยนะคะ พอดีบีไม่ได้ดูหน้าจอไปดันไปตอบแชทนะคะ ไม่แน่ใจว่าถ้าเราเห็นก่อนตอนแท่ง ยี่สิบเก้า มันเป็นแท่งเขียวเล็กบีก็จะเข้านะคะ เข้าใต้เขียวนั้น แล้วพอ open มาก็พุ่งลงมาเลยถูกไหมคะ ยิ่งไปกว่านั้นนะคะ ก่อนตลาดเปิดที่ตรง บี โอ เอส นะคะ จะเห็นว่าก่อนหน้านั้นมีแท่ง invert hammer นะคะ แล้วก็เป็นแท่งเขียวที่ break structure แล้วหลังจากนั้นก็เป็นแท่งดำสามอันที่ย้อนกลับเข้ามาใน range ซึ่งพอราคาปิดใต้แท่งเขียวนั้นแปลว่ามันเป็น CISD แล้วค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้า B เห็นตอนแท่ง ยี่สิบเก้า ขึ้นขึ้นมาเขียวนิดเดียว B ก็จะเข้าตรงใต้นั้นนะคะ หลังจากแท่ง สามสิบ เราก็รอดูว่าราคาจะขึ้นไปเบรกแท่งเปิดหรือเปล่านะคะ บีก็นั่งรอดู แต่ถ้าเรามองดีมันคือเป็น order block หรือเป็น order block supply นะคะ บีก็เลยมองว่าถ้าแท่ง candle ค่อยๆขึ้นไป จะหยุดอยู่ภายใน โอ บี หรือว่าเบรกแท่งดำแล้วย้อนกลับลงมา แปลว่าเขาแค่ take ตรงนั้นแล้วจะลงไปด้านล่าง ซึ่งเรามี data low เป็น target นะคะ บิ๊กเลย set limit order ตามที่เห็นค่ะ
Order filled. Stop filled.
เทรดแรกนี้ก็ได้ไปประมาณ สองร้อยสามสิบห้า เหรียญค่ะ ถึงตรงนี้จะเห็นว่าเป็น engulf bullish นะคะ แต่เรายังอยู่ใน bearish trend เพราะฉะนั้นห้ามเข้าทันทีนะคะ ต้องรอดูก่อนว่ามี confirmation อะไรไหม มาถึงตรงนี้นะคะ มีมองว่าถ้าราคาจะขึ้นไปต่อเนี่ย เขาต้องเบรกแท่งดำนี้ที่เราเห็นนะคะ เบรกขึ้นไปด้านบน
Order filled.
แต่เมื่อเขาเบรกด้านล่างนะคะ บิ๊กก็เลยเข้า short บวกกับตอนที่ดู five minute นะคะ candle มันบอกว่าเรายังไม่สามารถมีอะไรที่จะเป็น
Target filled.
ขึ้นไป bullish เลยค่ะ อันนี้เพิ่มเติมให้นะคะ จากเทรดสองที่เข้าเนี่ย เพราะว่า ห้า นาทีเนี่ย ตอนแรกเขาปิดอย่างนี้แท่งนี้ใช่ไหมคะ คือมาทรงนี้เนี่ย คือยังไงก็ไม่ขึ้นแล้วอะแล้ว long wick แบบนี้ก็คือแปลว่ามันต้องมีออเดอร์เยอะ liquidity บวกเรามี data low ด้านล่างด้วยนะคะ บีก็เลยเข้าเทรดที่สองอย่างที่เห็นไปค่ะ